มานะครับ มาต่อกัน EP 2 <laughs> EP แรกนะครับ เราไปดูรอบ ไอดูนะครับ ที่ดักปลาที่ตรงนาเราครับ รอบนี้ก็เดี๋ยวพามาดูอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ยังไม่ใส่ครับ <laughs> กำลังมาใส่ ก็เป็นนาอยู่ข้างๆกันเนี่ยนะครับ นี่ ตรงนี้เลย เดี๋ยวให้ดูทำเลครับคุณแม่ <laughs> ทำเลก็สวยอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะใส่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง พี่ด่างก็มาด้วย ตั้งล่างมองอันหน้าลุงหญ้าเขาใส่แล้วบ่ มีคนใส่ไป โอ้ เปิดลงแล้ว ปลาก็ลงแล้วบัดนี้ นี่ครับ มียอดอันนี้ด้วย ไม่รับ อันนี้เป็นนาพ่อควานบู <laughs> นาพ่อควานบูก็ เรียกว่าน้ำมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กัน เพื่อนะครับ เพื่อได้อันรวมกันนะครับ มันจะได้นะครับ อย่างน้อยๆก็มีสองที่เนาะ นะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว กำลังลงนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้น EP ถัดไปนะครับคุณแม่ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ก็น่าจะใส่ได้อยู่ประมาณสัก 3-4 วันนะครับ หลังจากนั้นน้ำมันแห้งแล้วมันก็น่าจะนะครับ น่าจะปลาไม่ลงแล้ว นี่ เคยมีนะครับคุณแม่ มันจะมีทางเข้าแล้วก็ทางออกเนาะ ใส่แล้วลืมปิดทางออกไว้นะครับ ปลาเข้ามาแล้วก็ออกไปหมดนะครับ ลืมปิดก้นมันไว้บัดนี้ แต่อันนี้เราเช็คแล้วนะครับคุณแม่ ปิดไว้แล้ว <laughs> บางครั้งนะครับ ใส่แล้วลืมปิดอีกทางหนึ่งไว้นะครับ ปลามันก็เข้าทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ทะลุทางด้านหลัง แต่อันนี้มันเป็นแหย่งนะครับคุณแม่ เป็นแหย่งทางเข้า เข้าสองทางนะครับ แหย่งสองทางเนาะ เขาเอิ้นง่านะครับ ง่าหน้า ง่าหลัง <laughs> ทีนี้ลืมปิดนะครับ โอ้โห นี่ครับ กำลังเช็คอยู่ ฝนมาแล้ว ทางนู้นครึ้มๆ โอ้ ทางนี้ยิ่งได้ครึ้มเลย พี่ดังเรานอนรอแล้ว เอาพี่ดัง ดัง ดูท่าเขานั่งครับคุณเนี่ย นั่นน่ะ โอ้ย พี่ดัง ตัวสีขาวนะครับ วิ่งลุยโคลนมาตั้งแต่บ้านเรา เป็นสีน้ำตาลเลย ดูท่าเขานั่งครับคุณเนี่ย โอ้โห ชิลมาก บรรยากาศที่คุ้นเคย <laughs> ไปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณแม่ก็มาใส่เพิ่มอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน EP ถัดไปครับว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ <laughs> ไปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวของเราด้วยนะครับ คุณแม่เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าเลยนะครับ ขอบคุณครับ